นะครับาพอแล้วนะมามาควรรำลังรำแล้วก็ควันมือน้ำรำเออยามาหรือยายายาดีใจยาสาธุนะพอแล้วนะได้มาคุณกุศลแล้วก็ขอสอนแยาเสมอ ย่าถอดย่าถอนหน้าถอดโบนถอดคุู่ก็ถอดอ่ะให้เขาให้ให้เขานั่งนะเขานั่งว่อยังไม่ต้องนั่งนะนีละนี่ละนี่ละกีฬาเลิกนะครับเพื่อบุญทั้งสิ้นมาร่วมงานในวันนี้ถือว่าประสานใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อมีนาทางเวรมีสุทธาประทานสมาธิยาอิทินาทานาสาทุเสรีนิพพุติไปเขา เาเปิดเพลงหน่อยครับเปิดเพลงเงให้เขาหน่อยไหนต้องไหนเปิดเพลงต้องไม่ต้องไม่ต้องลำเลยไม่ต้องเราไม่เป็นไรให้เขาลำไม่เต็มที่ลำเลยให้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเออให้เขาลำไม่เต็มที่เอาเลยเอาเลย คนชมเยอะเอาเลยเอาให้เต็มที่แล้วก็วกกออกแล้วก็กลับไปเลยนะนทักไลน์ขอ,อเพลงหน่อยดิโททรศัพ์ให้เปิดอ่ะแม่ถ้า<ม>ดีผมเหมือนดีเจอยู่ตรงไหนเนี่ยคนชื่นชอบอะไรเขาลังก็ไม่บอก,กแล้วเปิดเขาจะองถ้าไม่มีดนตรีเราไม่ออกให้เปิดดนตรี ทำอะไรก็ทำทุกอย่างหนึ่งให้จบแล้วก็ไปเอาเลยเอาเลยเอเอผมเหงื่อขึ้นแล้วแล้วอย่าพื้นล่างรักษาล่างด้วย พี่น้องพี่น้องรอรับเป็นฝัเดีถ้าถ้าร่างอยู่ไม่ล้มพี่น้องปล่อยเลยพี่น้องปล่อยปล่อยครับถ้าร่างอยู่ไม่ล้มจรอไม่ล้มหรอก่อยมา่ทาร้รางอยู่ต้องไม่ล้มไม่ล้มหรอกไปอีกนดเออเอาหน้าายไปเออเออเออไัวแล้วเออปล่อยายังไม่ขึ้นนะจบาแล้วครับ กออรู้เมื่อยแล้วก็ไปน้น่าจะลับตรงนู้นถนนน่ะติดเนี่ยคนเดียวเขาจะกลับแล้วไปกไปด้อยนเอายากที่จะไปเงาไม่ได้ั่้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอถึงเวลาพอแล้วถเวลาพอแล้วรับดูหมดแล้วพอพอแล้วรับดูแล้วเอาคืนมาเก